เคล็ดลับการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อของต้นข้าว นั่นก็คือ การขอโปรตีนเชคของพ่อ นี่เช็คตามเช็คตาม เช็ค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  อืมมันน่ากินอะไรแบบนี้ กลิ่นช็อกโกแลตด้วย มันคงเป็นโปรตีนที่อร่อยน่าดู อืม นี่ น่ากินจังเลยอ่ะ โปรตีนช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
นั่งลง
ยอมยอม ต้นข้าวยอมเอาขอ
เออไปหมดเนี่ย
ขอ แล้วหมาหล่อๆจะได้กินไหม หมาก็อยากเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะ โอ้คันคันคัน อืม มันช่างหอมยั่วยวนใจเหลือเกิน นี่มันเวย์โปรตีนยี่ห้ออะไรเนี่ย โอ้โห หมดแล้ว มันหมดแล้ว ทำไมมนุษย์ช่างใจดำกับหมาเช่นนี้ โอ้ย โอ้ย แค่หยดแค่นี้มันก็ฟิน โอ้ย มันฟิน
ไปเอานมหนูมากินไป
โอ้ เห็นไหม
นมแพะอยู่ไหน
ดูกล้ามขาหมาสิ อื
โอ้โหกล้ามขึ้นเลยอ่ะ
ม
โอ้โห นมหนูอยู่ไหนหรอ ไอ้นมหนูอยู่ไหน
เป็นวัยรุ่นแล้วต้องเสริมกล้ามเนื้อ นมไม่กินแล้วจะกินโปรตีน
โอ้ดูตามเลย ชงที่กินสักอัน
โอ้ หมาเศร้าแล้ว หมาคงไม่เพิ่มมวลกล้ามเนื้ออีกแล้ว
ฝนตก โอ้
ไม่ต้องเลย
เด็กเอานมไหมมันดิ
จะให้นุชกล้ามใหญ่อยู่ตัวเดียว อุ้ยไม่ใช่ จะให้นุชกล้ามใหญ่อยู่คนเดียวได้ยังไง
จบ
หมาก็อยากมีกล้าม หมาคงหมดหวังแล้วจริงๆ
นมเย็นปะเนี่ย
หมาเศร้าเศร้า ลิ้นจุกปาก ฆ่าตัวตายซะเลย
ชิคกี้ชิคกี้
และแล้วหมาก็ได้เสริมโปรตีนของหมาเป็นโปรตีนจากนมแพะนั่นเอง นี
กำลังพิจารณารสชาติอยู่
่ มันใช่ไหมนะ รสชาติมันคุ้นเกินไปแล้วอะ
ดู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 มันตวัดกลับหลัง
อืม
ตวัดมือกลับหลังหกไปข้างหลัง กินจริงจังมาก กินใจเย็นมาก กินแบบไม่กลัวหมด
นี่สินะ มันคือการเสริมโปรตีนให้กับหมา เติมมาอีก เติมมาอีก นี่แหละ
จบแน่นอนจบแน่นอน
จุกแล้วตอนนี้ ตวัดทิ้งแล้วตอนนี้
อืม
อืม กลิ่นมันไม่คือเวย์โปรตีนรสช็อกโกแลตเลย หมางง
ผมก็เลย กล้ามโตแน่ ไม่มีเวลาได้อ้วนออกกำลังกายบ่อย เก็บทำความสะอาด น้ำยาถูพื้นหมาเลียได้ เอ้ย จะได้บรรยายไหมเนาะ